ตัวนี้นะคะจะเป็นใบพัดลมนะคะของ Ford Ranger นะคะ ก็จะมีรูยึดอยู่สี่รูนะคะ ก็มีใบนะคะ นับก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบใบเลยนะคะ จะใบใหญ่มากเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเอ็ด เซนเลยนะคะ จากมุมนี้มาถึงมุมนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด เซน แล้วก็ถ้าจากกึ่งกลางตรงนี้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ สิบสอง เซนนะคะ จากนี้มาถึงนี้นะคะ ถ้าเป็นใบ ใบก็ สิบ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด เซนครึ่งนะคะ เพราะว่าใบเขาก็จะรอบๆก็จะเท่าขนาดเท่าๆกันอยู่แล้วนะคะ